นี่พูดถึงเรื่องของอะไรนะสิ่งแวดล้อมไทยอีกสักนิดหนึ่งนะฮะบขสครับล่าสุดฮะปรับแผนนะครับในการจัดหารถโดยสารใหม่ครับก็จะชงบอร์ดชงเรื่องนี้ไปที่บอร์ดฮะก็คือการเตรียมจะเช่ารถ
น่าเสียดาย
EV แล้วฮะสามร้อยคันนะครับแทนรถเก่าฮะในปีหน้าครับปีหกห้านะครับโดยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสนะครับนายสัญลักษณ์ปัญจวัฒนลิขิตปันวัฒนลิขิตนะครับก็เปิดเผยว่าบขสเตรียมแผนการจัดหารถใหม่ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐนะครับที่ต้องการส่งเสริมนะฮะยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะเน้นไปที่รถ EV นะครับซึ่งเบื้องต้นบขสก็มีความต้องการในการจัดหารถโดยสารจำนวนสามร้อยคันคาดว่าใช้เงินประมาณฮะ สองพัน ล้านบาทนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นติ่งไปนิดนึงว่าบขสก็ยังอยู่ในภาวะขาดทุนอยู่นะครับ
อ๋อ
สำหรับแผนการจัดหารถ EV นะฮะจะแบ่งออกเป็นการจัดหารถมินิบัสนะฮะเพื่อใช้วิ่งในระยะทางใกล้รัศมีไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรนะครับแล้วก็รถโดยสารปรับอากาศความยาวสิบสองเมตรนะฮะใช้วิ่งให้บริการระยะทางยาวมากกว่าสามร้อยกิโลเมตรนะครับโดยจะจัดหาในรูปแบบการเช่านะครับเปลี่ยนจากเดิมที่วางแผนจะซื้อนะครับแล้วก็เช่ารวมกันสองอันเนี่ยรวมสี่ร้อยสิบสามคันนะครับก็ปรับมาเป็นการเช่าทั้งหมดสามร้อยคันนะครับแผนดังกล่าวก็จะเสนอให้บอร์ดนะครับพิจารณาอนุมัติภายในปีนี้ครับโดยให้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับทำการศึกษารายละเอียดเป้าหมายเพื่อศึกษาการใช้วิธีศึกษาการใช้รถ EV ทั้งหมดนะครับคาดว่าปีนี้หลังจากพิจารณาแล้วก็ใช้เวลาจัดทำ ที โอ อาร์ ประมาณสามเดือนก็ภายในเดือนหกภายในเดือนเมษายนปีหกห้าก็จะเริ่มเปิดประมูลได้นะครับตามเป้าหมายคาดว่าจะสามารถรับมอบรถโดยสาร EV ล็อตดังกล่าวเพื่อทยอยให้บริการประชาชนจำนวนประมาณหนึ่งร้อยคันแรกทดแทนรถโดยสารเก่าที่หมดสภาพนะครับให้ได้ภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยการใช้รถโดยสาร EV นั้นบขสอันนี้เล่าๆมายังไม่มีคนถาม แต่ออกตัวแทนนี่แหละฮะคนก็ถามว่าแล้วที่ชาร์จรถ
อืม
สถานีชาร์จมีพอหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่เรากำลังพูดถึงวิ่งต่างจังหวัดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
สามร้อยรถขนาดเล็กมินิบัสสามร้อยกิโลไม่เกินสามร้อยกิโลก็ไปไหนฮะโคราชระยองทำนองนี้ใช่ไหม
อืม
ส่วนเกินสามร้อยไปไหนเอาเชียงใหม่นครพนมอย่างเงี้ยนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยก็วางแผนว่าจะต้องมีสถานีชาร์จทุกๆการวิ่งสามร้อยกิโลเมตร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็สามร้อยกิโลก็โอเคนะเพราะปัจจุบันนี้เขาวิ่งเท่าไหร่ สี่ห้าร้อย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในการชาร์จทีหนึ่งนะครับแต่ก็เชื่อว่าการนำรถโดยสารมาให้บริการจะช่วยให้บขสลดต้นทุนการเดินรถได้ราว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ วิธีคิดแบบง่ายๆครับ Initial Investment คือการลงทุนในตัวรถจะช่วยทำให้ ไอ้ cost ต่อ
Variable cost
ticket เนี่ย
ค่ะ
เวลาที่คุณไปวิ่งเนี่ยต้นทุนที่ใหญ่สุดคือค่าน้ำมันใช่ไหม
ค่ะ
มันลดลงแต่ค่าเสื่อมก็อาจจะวิ่งกลับเข้ามาหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าในระยะยาวก็อาจจะทำให้อะไร
อืม
profit and loss statement หรือไอ้ไอ้บัญชีงบกำไรขาดทุนเนี่ยมันดูดีขึ้นในระยะยาวก็อาจจะมีกำไรเหลือหรืออาจจะมี cash flow แบบซาอุดิอารามโคเนี่ยมี มีอะไรนะเงินสดเหลือเอามาจ่ายหนี้ได้บ้างอะไรทำนองนี้นะครับก็บขสมีแผนจะเดินเปิดเดินรถในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ด้วยนะฮะเพื่อรองรับการขนส่งสินค้าแล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวนะครับเส้นทางนำร่องคือชลบุรีระยองฉะเชิงเทรานะครับโดยขณะนี้อยู่ระหว่างหารือรายละเอียดกับ อี อี ซี นะครับตั้งเป้าเปิดเดินรถให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยแผนจัดหารถโดยสารของบขสที่ก่อนหน้านี้ก็ใช้เงินจำนวนก้อนเดียวกันนั่นแหละ สองพัน ล้านแต่จะไปทั้งซื้อและเช่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่เช่าอย่างเดียวแต่เป็นรถ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อย คันนะครับอ่ะติดตามกันดูนะครับบขสหลายท่านก็ยังใช้บริการอยู่นะผมก็เชื่อว่าคนดูของเราก็ยังมีคนที่ใช้บริการอยู่ถ้าปรับบริการให้ดีๆเนี่ยนะครับและเป็นรถ EV ด้วยนะครับภายในการบริการหรือจุดหยุดพักแล้วก็อะไรนะพักทานข้าวอะไรมันดีเนี่ยจริงๆแล้วทำกำไรได้นะฮะ ทำกำไรได้นะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวบขสทุกท่านนะครับ
อืม